ท่านใดที่ฝันเห็นลูกเห็บ หรือหิมะ ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะเกิดความทุกข์ร้อนใจ หรือเศร้าโศกเสียใจเกี่ยวกับคนในบ้าน หรือความลับของท่านจะถูกเปิดเผยและถูกหักหลัง ท่านที่ฝันในลักษณะแบบนี้ขอให้ท่านทำบุญทำทาน สวดมนต์นั่งสมาธิ ท่านใดที่ฝันว่าตัดเล็บตนเอง ถ้าตัดเล็บมือ ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะหมดเคราะห์หมดโศก หมดโรคหมดภัย จะมีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ถ้าท่านฝันว่าตัดเล็บเท้า ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะมีการโยกย้ายที่อยู่อาศัย หรือสถานที่ทำงาน หรือจะมีการเดินทางไปไกลๆ แต่ไม่มีอันตรายหนัก เลขเด่นที่น่าเสี่ยง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าเจ็ด สองห้าสี่ สองหกสาม สามห้าเจ็ด ท่านใดที่ฝันเห็นเลือดนอง หรือเห็นเลือดออกตามร่างกายของตนเอง หรือฝันเห็นเลือด ในลักษณะต่างๆ ตามตำราทำนายทายทักว่า ท่านจะหมดเคราะห์หมดโศก หมดโรคหมดภัย และจะได้รับข่าวดีจากแดนไกล ถ้าท่านฝันว่าได้กินเลือด เนื้อสัตว์ ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะได้รับโชคลาภจากการเสี่ยง หรือการเล่นการพนัน เลขเด่นที่น่าเสี่ยง เจ็ดหก เจ็ดแปด สองเจ็ดห้า สามเจ็ดแปด เจ็ดแปดหก ท่านใดที่ฝันเห็นเลื่อย หรือได้จับเลื่อยไม้ ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะต้องเปลี่ยนแปลงหน้าที่หรือการงานใหม่ จึงจะมีโชคมีลาภที่ดีขึ้น เลขเด่นที่น่าเสี่ยง สามหก สี่สี่ แปดสาม สามแปดสี่ แปดสี่สี่ แปดสี่หก ท่านใดที่ฝันเห็นโลงศพ แต่ไม่เห็นตัวศพตั้งซ้อนกัน หรือมีคนหามโลงศพผ่านมา หรือเห็นร้านโลงศพ ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะรับข่าวดี หรือได้รับโชคลาภจากทางไกล หรือมีการเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานไปในทางที่ดียิ่งขึ้น เลขเด่นที่น่าเสี่ยง ศูนย์สี่ สี่สี่ สี่สี่ศูนย์ สี่สี่สอง สี่สี่แปด ท่านใดที่ฝันว่าถูกไล่ออกจากงาน หรือต้องออกจากหน้าที่การงาน และตำแหน่งหน้าที่นั้น ตามตำราทำนายทายทักว่า ท่านจะถูกสบประมาทหรือถูกเหยียดหยาม หรือ ท่านจะหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัย และจะได้โยกย้ายหน้าที่ที่ทำงานที่ดีขึ้นกว่าเดิม เลขเด่นที่น่าเสี่ยง สามหก สามเจ็ด สามเก้า สองสามหก สองสามเจ็ด สามสามเก้า ท่านใดที่ฝันว่าได้เดินรอบวงเวียน หรือเดินเป็นวงกลมอยู่ในพื้นที่แห่งใดแห่งหนึ่ง ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะได้รับข่าวร้ายจากมิตรที่อยู่ทางไกล หรือจะเกิดเคราะห์ขึ้นกับคนในบ้าน ดังนั้นในระยะเวลานี้ หรือในรอบเดือนนี้ ท่านไม่ควรติดต่อทำการใดๆ รวมถึงการเสี่ยงโชคต่างๆด้วย ท่านใดที่ฝันเห็นวัง หรือพระราชวัง ตามตำราทำนายทายทักว่า ท่านจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือคนที่ทำงานจะได้รับการเลื่อนขั้นสูงขึ้น คนทำธุรกิจการค้าจะมีความมั่งคั่งและมั่นคง เลขเด่นที่น่าเสี่ยง สี่แปด สี่เก้า หนึ่งสี่เก้า สี่สองเก้า แปดหนึ่งสี่ ท่านใดที่ฝันเห็นวัดวาอาราม หรือฝันเห็นวัดในรูปแบบต่างๆ ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัย ใครที่เจ็บไข้ได้ป่วยอาการจะทุเลาลง ธุรกิจการค้าที่หวังไว้ก็จะประสบผลสำเร็จดังใจหมาย เลขเด่นที่น่าเสี่ยง หนึ่งเก้า สองแปด แปดศูนย์เจ็ด เก้าหนึ่งศูนย์ ท่านใดที่ฝันเห็นวัว ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะเสียทั้งเงินและเสียทั้งชื่อเสียง เกียรติยศต่างๆ ดังนั้นในช่วงระยะเวลานี้ขอให้ท่านงดการเสี่ยงโชคทุกชนิด ท่านใดที่ฝันว่าว่ายน้ำเหนื่อยอ่อน หรือว่ายน้ำข้ามฝั่งขึ้นตลิ่งได้ ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัย หรือพ้นทุกข์ แต่ถ้าฝันว่าว่ายน้ำวนเวียนอยู่ในแม่น้ำไม่เข้าฝั่งสักที ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะได้รับเคราะห์หรือมีการเจ็บไข้ได้ป่วย เลขเด่นที่น่าเสี่ยง หนึ่งเจ็ด สองเจ็ด สองสี่ สองสี่เจ็ด สามสี่เจ็ด ท่านใดที่ฝันว่าเห็นว่าว ตามตำราทำนายทายทักว่า ท่านจะมีอุปสรรคเข้ามาทดสอบความอดทนของท่าน ดังนั้นท่านต้องรอบคอบในการแก้ปัญหา ถ้าพลาดพลั้งเร่งรีบไป ปัญหาจะลุกลามใหญ่โตยิ่งขึ้นและแก้ปัญหาได้ยาก เลขเด่นที่น่าเสี่ยง หนึ่งหนึ่ง หนึ่งเก้า หกหนึ่ง หกหนึ่งเก้า เก้าศูนย์หนึ่ง ท่านใดที่ฝันเห็นวิทยุสนาม หรือฝันเห็นวิทยุในรูปแบบต่างๆ ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะถูกใส่ร้ายป้ายสี หรือถูกอิจฉาริษยาโดยคนใกล้ชิด แต่ท่านจะได้รับโชคลาภจากเพื่อนต่างเพศ หรือคนไม่รู้จัก เลขเด่นที่น่าเสี่ยง แปดศูนย์ แปดหนึ่ง ศูนย์เจ็ดห้า หนึ่งเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งศูนย์ ท่านใดที่ฝันเห็นสวรรค์วิมาน หรือฝันเห็นสวรรค์บนจินตนาการที่ท่านนึกฝันไว้ ตามตำราทำนายทายทักว่าธุรกิจการค้า ธุรกิจการงานของท่านจะประสบผลสำเร็จ หรือมีกิจการที่เติบโตยิ่งยิ่งขึ้นไป เลขเด่นที่น่าเสี่ยง หกสาม หกห้า สองสามหก หกห้าเก้า ท่านใดที่ฝันเห็นวิหาร หรือเข้าไปอยู่ในวิหารตามที่ต่างๆ ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะมีชีวิตที่จะเจริญรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไป มีทั้งโชคลาภต่างๆเข้ามา เลขเด่นที่น่าเสี่ยง เจ็ดศูนย์ เก้าเจ็ด เจ็ดศูนย์เก้า เก้าเจ็ดสอง สองศูนย์เก้า ท่านใดที่ฝันว่าวิ่งสุดแรงจนเหน็ดเหนื่อยในฝัน ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะต้องลำบากก่อนแล้วจะสบาย ต้นจะร้ายปลายจะดี เลขเด่นที่น่าเสี่ยง ศูนย์สอง ศูนย์สี่ หนึ่งสองหนึ่ง สองศูนย์สี่ สองศูนย์เก้า สองศูนย์แปด ท่านใดที่ฝันว่าตกส้วมมีอุจจาระเต็มตัว ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะได้รับเคราะห์ไปในทางเสื่อมเสียชื่อเสียง หรือจะมีคนนินทาว่าร้าย เลขเด่นที่น่าเสี่ยง ศูนย์ห้า สามศูนย์ หกศูนย์สาม หกศูนย์ห้า หกศูนย์เก้า ท่านใดที่ฝันเห็นเวทีการแสดงหรือขึ้นไปบนเวทีการแสดงที่ได้รับเสียงปรบมือท่วมท้น หรือได้รับความนิยมชมชอบบนเวทีการแสดง ตามตำราทำนายทายทักว่าดวงของท่านกำลังดียิ่งขึ้น จะมีชื่อเสียงเป็นที่ชื่นชมของบุคคลโดยทั่วไป ถ้าฝันว่าเห็นเวทีมวยหรือเวทีต่อสู้ของนักกีฬา ตามตำราทำนายทายทักว่า มิตรสหายจะฉ้อโกงหักหลัง กิจการที่คิดไว้หรือทำไปจะล้มเหลว เลขเด่นที่น่าเสี่ยง สี่สาม สี่สี่ สี่สามสอง ห้าสี่สาม ห้าห้าสี่ ท่านใดที่ฝันว่าได้ไปเวียนเทียนที่วัด ตามตำราทำนายทายทักว่า ดวงชะตาของท่านจะดีขึ้น การงานธุรกิจจะประสบความสำเร็จ คิดอะไรไว้จะสมหวัง และได้รับชื่อเสียงกิตติยศที่ดียิ่งขึ้น เลขเด่นที่น่าเสี่ยง สี่แปด สี่เก้า สี่หนึ่งแปด สี่เก้าสอง เก้าหนึ่งสี่ ท่านใดที่ฝันเห็นแว่นตาเลนส์สีดำ หรือได้สวมแว่นตาเลนส์สีดำ ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะได้รับเคราะห์หรือความผิดหวังจากเรื่องต่างๆ ถ้าท่านฝันว่าได้แว่นเลนส์สีขาว ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะได้รับข่าวดีจากทางไกล เลขเด่นที่น่าเสี่ยง แปดศูนย์ เก้าสาม สองแปดศูนย์ สองแปดแปด แปดสองสี่